สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้พาเจ๊ใหญ่ <laughs> เจ้าของแบรนด์เอ็นข้อไก่ มาซื้อปลากับการเป็นสามผู้จัดการสิมาหาซื้อปลาไปย่างค่ะ วันนี้ครูเห็นปลาที่อยากจะกินหรือยังคะ
เห็นแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะขายหรือเปล่า
ปลาอะไรคะ
ปลาขาวๆ ปลาอะไร
ปลาอะไร
ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาตะเพียนบอก
ปลาตะเพียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย อย่ามาถ่ายเอา
<laughs>
ผมรู้จัก
ปลาปึ้งอย่าดึงไป แหปลาปึ้งดึงไปแบบไม่รู้สึก
มีปลาปึ้งปลา
อะไรผู้ใหญ่ครับ แม่ยัง
อสม.
แต่ละคือบ่เอิ้นพ่อใหญ่แหลมมาลง
มาแล้ว เรามาแล้ว ไป
มาแล้วไป
โอ้ย ปลาปึ้งดึงแหพ่อใหญ่สิทธิ์ทอดใส่เนาะบ้าน พี่น้องได้แหพ่อใหญ่สิทธิ์ก็มาคืนได้แล้ว ใส่ขวดใหญ่หนึ่ง
พี่ของจัน
ขอบคุณพี่น้อง พ่อไหมก็สิขายแห แหบ่หมาน
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อำนวยการ
ว่าเป็นครับ ปุ๊กลุกก็เยี่ยม
ว้าย
แต่ก่อนผมก็อยู่ที่ว่าการอำเภอศรีสมเด็จนั่นล่ะ แถวบ้านเจ้านี่
โอ้ ค่ะ ค่ะ
รู้จักบ้านพ่อเจ้า
ว้าย
FC เพิ่นเนาะ สอนเพิ่น เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้
โอ้ เราจะไปหาซื้อปลาที่ไหนยังไงนี่ เราจะเอาปลาอะไรนี่
พ่อขายบ่พอ
พ่อมีปลาตะเพียนขายบ่
พ้อกันแล้ว
คุย
พ้อกันเลยนะคะหน้าฮ้าน
พ้อกันเลยค่ะ ท่านไปยังพี่น้องบรรยากาศเด้อ มีพี่น้องสิกลับบ้านแล้ว เป็นรออยู่ตรงในกลาง พ่อละไป
พ่อ
พี่น้อง
พ่อ พ่อมีปลาตะเพียนขายบ่
อำเภอพนมไพร
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนบ่มี
พี่น้องเพิ่นรออยู่นี่เด้อ
มีบ่ปุ๊
พ่อละเด้อ เดี๋ยวนี้ก็บ่ายจักโมงแล้ว เอาหาไปเรื่อยๆครับ แต่บ่พอ หาไปเรื่อยๆครับ ผมบ่ได้เร่งรัดเด้อพี่น้อง
แม่นล่ะ
ตามสบายนะครับพี่น้อง
อ้าว ขึ้นมาใหม่แล้วพี่น้อง อุ้ย อันนี้คือปลาอะไรอ่ะ
เบิ่งๆ พี่น้องเป็นสุข พี่น้องเจ้าบ้านเฮา บ้านไกลก็คงสิบ่เท่าใด
นี่คือปลาหยังพ่อ
ปลากุม
ปลากุ่ม
ปลาสร้อยปลา
หาไปเรื่อยเด้อพี่น้อง
มีสูตรแนวปลา
นั่นเด้ปลาตะเพียนบ่อนกินนั่นยัง
ตะเพียนมีตัวหนึ่ง
บาทหนึ่งได้ตัวหนึ่งตึก 2 บาทได้สองตัว
สองตัวนี่
ตึกเบิดมื้อเบิดเว็นนี่บ่ได้เป็นงานบ่
นั่นอีกตัวหนึ่งมันข้างใต้อ่ะ
เออ นั่นเด้ ใกล้ได้พอโลละพอ
เอ้า ขอบคุณครับ
มีเท่านั้นเหรอ มีเท่านั้นเหรอ
รัชดี
แต่ปลากระแยงว่าไง
กินหมู่นี่เพียงหมู่มันแซ่บนี่ปลาสร้อยนี่
นั่นล่ะ เอาปลาสร้อยกับปลาตะเพียนนั่น สั่งให้หนูแหน่จักโลแหน่
สั่งให้ไหม
โลเท่าใดค่ะ
คนขายหก
เพิ่นขาย 60 นี่แหละว่าหั่น
เออ เอาว่ามาเลยครับ เอาเลยครับ
ปลาหยัง เอาปลาหยังล่ะ
ปลาตะเพียนล่ะกะ สั่ง
ปลาตะเพียนคือสิ
โอ้ย ปลานั่นพันตายเด้อ
เอากะเอาอันนั้นผสมแหน่ก็ได้ดอกค่ะ
ฮัลโหล
ปลาตองนั่นน่ะน้อย
อยู่บ่อปลาพี่
ปลาปลาไปนำกันเลยเนาะ ปลาตองนั่น
นี่ปลาตองจิ
เออ เพิ่นนอนถ่าอยู่นี่ละ เออ เราหมานแล้ว เรา
ปลาอันนี้มันปิ้งได้บ่ซั่นค่ะนี่ ปลานี่ปิ้งได้บ่
ว้าย
นี่แหละแห้งเสือมันจะไข่เต็มท้องเลย
เลย เอาผสมกันก็ได้ค่ะ
เออ เออ นี่ล่ะ
ปลานี่ยังต้ม
เปี้ย ปลาตอง เอาแม่ปลาตองนั่น
เอาตะเพียนกับอันนี้ผสมกันเด้อค่ะ
หาถุงก่อน
ไปเอาถุงก็ไปล้าง มันไป
แล้วเนี่ย
ถุงมาจักโล
เอาโลหนึ่งค่ะ เอาไปปิ้งอยู่หลังฮ้าน
บ่ ใส่แล้วรู้ใส่ได้บ่ได้บาดเนี่ย
เมื่อยแล้วบ่ตึก
เอาไปใส่นะครับ พี่น้อง บูรณะวัดวาอารามปฏิสังขรณ์
เอาตัวใหญ่ๆ
ก่อสร้างถังประปาใหม่
ไปหาแห
พี่น้องบ้านน้ำ
แหเสีย
จำนวน
เอาวัดก็เสียแล้วเด้ล่ะ
ประมาณ 70%
เกือบอยู่พุ่น
ข้ากินแต่เหล้าหลายสมพื้นเนี่ย สนับสนุนบริจาค
โอ้ นั่นปลาหยังสนะ
พี่น้องหมานก็มาบริจาคได้เด้อครับ
โอ้ย นั่นก็ตะเพียนก็หลาย
ขอให้พี่น้องเฮานะครับ มีความสุขความเจริญ
อันนี้ใบ 50 ครับ
นะครับ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการนะครับ ทุกๆท่านเดินทางกลับ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่พบกันพ้อกันอยู่หนองหิน
โยกกินน้ำมันก็เช็ดตกน้ำ
มันบ่มี 100 โลด มันเบิด
อันนี้ปลาไผ่
นี่เอาผสมอันนี้ก็ได้ค่ะ เออ นี่แหละ ก้อนนี่ไหม
เอาปลากุ่มน้ำมา
เพื่อนค่ะ
หลายก็อย่างนี้
กุ่มไข่ไข่
เรือแพ 200 นี่ โอ้
เรียก
บ่ เพิ่น
น่ะ ไอ้ตาสั่งมีปะ
ปะเดี๋ยวไปสั่งหม่องไหนปังหันนี่
เดี๋ยวไปสั่งให้ทางปูนน่ะ เพิ่นมี
สั่งอะ เพิ่นเกินแน่ล่ะ อย่าสั่งตรงๆเด้อ เอาเกิน
เออ เอาเกิน
เอาปลาหยัง เอาเก็บให้พ่อ เดี๋ยวไปสั่งล่ะ
นี่แหละฮะ
อันนี้ปลานี่ไปปิ้งแซ่บเออ
ตาซังที่ทางไหนฮะ
ตาซังย่างไปนั่นน่ะเพิ่นอยู่จุดนั่น
เออไปว่าขอสั่งนะครับ
ขอสั่งเพิ่นแน่ค่ะ
สั่งนี่ดอก
เพราะฉะนั้นมาหายใจลดราคามันมาหายใจเรา
เออเลิศ
บังคับเราคูเข็นเอาจักเป๊กบ่
โลจะเขียดโลจะเขียด
แล้วก็มาทำคลิปด้วยนะ
เบาเบาโล10 ขีดเบาเบา
มีแต่ไข่นี่นี่
มีแต่ไข่ไม่ว่าเป็นตะไคร่ได้ปุ๊ก
เออมีแต่ไข่นะมีหมอน้อยมากินหน่อยเราแดงแล้วก็ฟาดเนี่ย
ปลาเนี่ยให้
ปลาพูดแต่ปลาที่ทางผุนปลาตัวนี้แกเอาไปขุนเยอะบางคนมันสื่อไป
เอเล่นเล่น
ปลา
บ่แท้แล้วหมอเดี๋ยวกูปัดไปให้ลาบดอก
เดี๋ยวเพิ่น70อยู่ตรง
โล2 ขีด
ครับเขาไปหาเอารถเดี๋ยว
พี่แหลมมาว่าพี่แหลม
พ่อใหญ่แหลมมาแล้วกลับไปแล้วค่ะ
เอาแล้วไปเสียพี่แหลม
โอ้มาดามสามได้ปลา นี่เราเอาไปปิ้งแซ่บ
หาทานได้บ่
ฮะ
หาทานได้บ่
เดี๋ยวทาน ไปขอเพิ่น
70พอดีนะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ผู้สอนนี่นี่แดนเซอร์
โอ้แถมนี่แถมพอ
เดียว
โอ้โห
คุยดังโอ้อันนี้สาวปุ๊กลูก
สาวปุ๊กลุกเพชรเพชรหยังก่อน
อะไรนะเพชรบ้านแพง
บอแมนค่ะ เพชรบึงหยังก่อน
อะไร
บึงกุย
บึงกุย นี่ล่ะถ้าเบิ้งมือแรงแล้วสิเล่นแม่เอาสมอบ่มาบอก
มีอสมอ
ตกไปจักบาท
คนเลี้ยงสร้าง
นี่ในตาสั่งสั่งได้
ของไอ้วัด
ปลาบัดเท่าใดปลาแล้ว
ให้สั่งสิ
สาม
คือหยังปลาหยัง
นี่ปลาข้าวดูสิก็ยกยก
ยายดอกไม้คือว่า
ปลา
อันนี้ปลาข้าวตัวนี้
เนี่ยปลาเงี้ยคุ้มคุ้มโล150เอง
หมกเนาะ
มกมก
หมกหมก
แซ่บ
เออคอยเอาไปแล้วตัวบักไงซ้ำนี่ล่ะคอยเอาตัวละ300ไอเตรียมสวัสดีค่ะ
ปลาข้าวพะนะปลาข้าว
ปลาคือใหญ่แท้
เออใหญ่มาก โอ้
ปุ๊กลุก
อันเซียนไปหาสิไปย่างปลาอยู่ค่ะ
จะไปย่างปลา
สิไปย่างปลาบัดเนี่ย
ปลาปลานี่ปลากับนี่
เดี๋ยวไปมึงโอ้โหมันยังปลาดไอ้ปลายังนั่นน่ะ
ปลากาย
ปลาตองกาย
ปลากายกายเป็นหยัง
กลายเป็นปลา อาคุเอ
โอ้ โคเอคือสวยงามแต่ว่า
โอ้ย
โอ้โห ที่เนาะ โคเอเนาะ
มีลูกน้องเป็น 200
เออ ตัวผู้ให้โคเอบาทนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
แม่นครับ โอ้ย พวกมุดน้ำกับมุดขึ้นมาเบิ่งเด้อบัดนี้โคเอ
ผู้ใดบ่เคยเห็นยกมือขึ้น
เออ โอ้ โอ้ โอ้
ผมถ่ายอยู่นี่ก็บ่ได้มัน ผมก็ถ่ายอยู่คือกัน
ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังสิไปปิ้ง
โอ้ย เบิ่งแต่อยู่ในยูทูบว่ามันคนเลย โอ้ คนงามหมด งามอีหลีพี่น้อง โอ้ย เบิ่งอยู่ในยูทูบก็ดีตลอดเด้
ถามเพิ่นแหน่ไม่เข้าไก่ได้กิน
เบิ่งอยู่ในยูทูบตลอดว่า โอ้ย โก้งามตลอด
เขาอยากให้ตายายแหลมล่ะมา
ยายแหลมมาแล้วค่ะ แล้วก็กลับไปแล้วค่ะ เพิ่นซื้อปลาไปปิ้ง
ยายแหลมเราไปอย่างนี้ ยายแหลม
เราซื้อปลาไปปิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ ซื้ออะไรปิ้ง
ค่ะ แล้วพวกหนูก็มาซื้อ
เราก็โมโมเตะน้องหินกับเตะผู้ใหญ่บ้านนะ
เราไปแล้ว
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าอัน
เอานั่ง นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
ค่ะ ค่ะ หนูไปอัน
สิไปหาทานนี่บัดนี้
ทานปิ้งปลากันแล้วค่ะ
บ่
ซื้อแล้วเรียบร้อย
ปุ๊กลุก ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ มาบ่ล่ะ ทานปิ้งปลา
มา มาหมดแล้วครับ
มาเบิดค่ะ มื้อนี้มาเบิดเลยค่ะ
โจกับมาอยู่เป็นบ่
มาค่ะ
เขายังถามหาอยู่
มาค่ะ
มันมาจากไกล มันหิวข้าวเด้ โอ้ย บ่ต้องห่วง กินบัตรจักบาทไปแล้ว บัตรจักบาท บัตรเท่าไหร่
บ่รู้คือกันนะ
โอ้ เบิ่งอยู่ในยูทูบก็มีแต่ผู้อ่อนโกโก้เนาะ บัดเบิ่งอยู่นี่ก็มีแต่ผู้โกโก้คือว่านั่นล่ะ
เดี๋ยวกลับไปปิ้งปลาก่อนค่ะ
บ่ทันได้เขียนคิวเลยนี่
ถ้าได้เขียนคิว
โอ้ย ทำใจหงายงานรถจักรคนนั้นเนาะ
ปลาคุยดูปลากาย ปลาตองกาย นู่นนู่นนู่น
ปลากายเป็นไง
นู่นนู่นนู่น
ปลาแม่ซื้อจักบาทแล้วนะแม่ บอ เจ้าซื้อมาจักบาท
ไปซื้อมาเดี๋ยวนี้ล่ะนี่ ซื้อ 100 ว่าหั่น
หมดเนี่ย 100 เนี่ย
นี่
คุยเราไปทำอะไรกินน่ะ
เอาไปลาบ
ลาบ
100
อร่อยมากเลยอะ จะทำลาบเหนียว
ปลา 100
ปลากาย
100 พะนะ
มันเป็นหยัง มันแพง มันถืกเดี๋ยวนี้
ถืก มันรู้สึกว่า 300 มันซ้ำนั่นนะ ปลา 100 เดียว อ่ะ พี่น้อง
สามโตบักใหญ่
สามตัวบักใหญ่
ปลากาย
เอ้า
ตอง
ผู้จัดการสามไม่ใช่บัดนี้
ไปแล้ว ไปหาล้างปลาแล้ว ย่างไปปิ้ง
ย่าง ย่างหอมๆ
เนาะ
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เนาะ
มันหุยนะปุ๊กเนาะ เพิ่นบอกว่าไข่บักหลายเด้ปุ๊ก
ปลาอะไรนะ ปลากุ่ม
ปลากุ่ม ปลากุ่มกับปลาหยังก่อ
ปลากุ่มกับปลาตะเพียน ปุ๊กลุกชอบ ปลาตะเพียนย่าง
เฮามาสายโพด เฮามาแต่เช้าเนาะ เฮามาสวยบักคักเลย
เอาก็บ่ฮู้แหม หนูดูคลิปยาย พ่อใหญ่ไม่เห็นนุ้ยเด้
ถ้าเรามาตั้งแต่ตอนที่เรามาฮอด เนาะ
หนูดูคลิปยายนุ้ยเนาะ ลง 22 นาที เอ้า แม่ยายนุ้ยไปมั่งอัน เขาลงปลาอยู่ไสพะนาวา ก็เลยโทรถาม
รถเรือเปิดเสืออีกแล้ว ไลฟ์สดติเนี่ย
ไม่ค่ะ เป็นคลิปค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำ
ค่ะ
นะคะ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบาย